สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ พามาดูบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ ต้องบอกเลยว่าโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือโครงการนันทิชา 2 หลังนี้เนี่ยพิเศษกว่าหลังอื่นยังไงใช่ไหมคะหลังนี้อยู่ถนนเมนค่ะ ซึ่งสามารถดูได้เลยนะคะ ว่าถนนเมนเนี่ยกว้างมากนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูถนนเมนกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นฟังก์ชันที่มาด้วย 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ 1 ห้องครัวค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นถนนเมนที่บอกนะคะ ถนนเมนนะคะ สามารถจอดรถได้ทั้งสองฝั่งค่ะนี่นะคะ ก็จะเป็นบ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งสามารถจอดรถนะคะ หน้าบ้านได้1คัน แล้วก็สามารถจอดรถในบ้านได้อีก1คันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูฟังก์ชันด้านในเพิ่มกันนะคะ สำหรับมุมนี้นะคะ ก็สามารถจอดรถอย่างที่บอกนะคะ บ้านนะคะมีการแถมในส่วนของปั๊มน้ำแทงน้ำให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยมากๆนะคะสำหรับบ้านหลังนี้แล้วก็ราคานะคะ เพียงแค่ 1,590,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ฟรีในส่วนของค่าใช้จ่ายนะวันโอนได้ด้วย แล้วก็เราเนี่ยมีการยื่นกู้สินเชื่อให้ฟรีนะคะ เดี๋ยวทุกคนมาดูภายในบ้านกันต่อค่ะ มุมแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโซนห้องรับแขกนะคะ ซึ่งประตูหน้าต่างบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบานสไลด์ทั้งหมดค่ะ นี่บานสไลด์แล้วบานสไลด์ที่ใช้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นบานสไลด์ที่แข็งแรงมากๆค่ะ แล้วก็มีการติดตั้งในส่วนของประตูมุ้งลวดให้เรียบร้อยนะคะ สวยงามมากๆเลย นี่ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซฟานะคะ ซึ่งเป็นโซฟาที่สามารถนั่งได้ถึง2คนนะคะ โซฟาน่ารักมากเลยค่ะ ใครนะคะที่ชอบโซฟาแบบไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะสำหรับตรงนี้ แล้วก็สำหรับมุมนี้นะคะ รกนิดนึงขอโทษทีค่ะ จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ นี่คือเราแถมให้เช่นกันค่ะ ก็จะมีเก้าอี้4ตัวนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของโต๊ะอีก1ตัวค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมาดูส่วนด้านหลังกันนะคะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำนะคะต้องบอกว่าสวยมากเลยนะคะ ห้องน้ำนะคะเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดนะคะปูกระเบื้องเต็มค่ะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวนะคะ built-in เคาน์เตอร์ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ ห้องครัวเนี่ยมีการทำประตูนะคะกั้น ระหว่างห้องครัวกับห้องโถงให้ป้องกันกลิ่นนะคะ ซึ่งลูกค้าบางคนเนี่ยอาจจะกังวลเรื่องกลิ่นที่จะออกไปรบกวนในส่วนของห้องโถง หลังนี้ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะที่สำคัญก็คือมีการติดตั้งในส่วนของ พัดลมระบายอากาศให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีติดตั้งซิงค์ล้างจานนะคะ ช่องเก็บของ2ช่องค่ะ นี่สวยงามมากๆเลยอย่างนี้ช่องที่2นะคะ แล้วก็มุมนี้นะคะ ลูกค้าหลายท่านอาจจะชอบถามว่ามันคืออะไรนะคะ อันนี้ไว้ใส่ถังแก๊สค่ะ ตรงนี้ก็คือวางเตาแก๊สนะคะเพราะเรามีทำสายให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวถัดไปนะคะ จะพาทุกคนเนี่ยขึ้นไปดูด้านบนกัน ต้องบอกว่าด้านบนก็สวยไม่แพ้กันเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ บันไดนะคะ มีการทำราวจับให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นบ้านที่เน้นเป็นโทนขาวครีมค่ะ ซึ่งจะทำให้บ้านนะคะ ดูสว่าง ดูเป็นแบบ สบายตามากๆค่ะ เดี๋ยวเราห้องแรกนะคะ ที่เราจะพามาดูเนี่ย ก็จะเป็นห้องนอนที่อยู่ด้านหลังนะคะ ห้องนี้นะคะ เป็นห้องที่กว้างสามารถตั้งเตียง 3-6 ฟุตได้ค่ะ และส่วนของความกว้างนะคะ ของกระเบื้องเนี่ยประมาณ 1 2 3 4 5 5 แผ่นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ หลังบ้านไม่ชนใครค่ะ นี่ หลังบ้านคือดีมากๆนะคะ ไม่ชนใครเพราะอยู่ ติดกับห้าง Global นะคะ สาขาไทรน้อยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำกันค่ะ ด้านบนนะคะ พื้นเนี่ยจะเป็นพื้นกระเบื้องนะคะ ลายเดียวกันเลย มาถึงในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ เดี๋ยวถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนอนใหญ่ห้อง master bedroom กัน ห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่เป็นลักษณะเหมือนตัว L ค่ะ กว้างมากนะคะ นี่ กว้างนะคะ แล้วก็ใหญ่ บ้านหลังนี้นะคะ ชั้น2เนี่ยฝ้าเนี่ยจะสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบบ้านห้องนอนนะคะ ที่เป็นฝ้าสูงๆหลังนี้ถือว่าดีค่ะ เพราะว่าข้อดีของฝ้าสูงคือไม่ร้อนนะคะ แล้วก็หลังนี้นะคะ มีการต่อเติม terrace ให้ด้วยค่ะ หน้าต่างโทษทีค่ะ ประตูเป็นบานสไลด์นะคะ แล้วก็มีในส่วนของมุ้งลวดให้เรียบร้อยค่ะ นี่ เป็นประตูมุ้งลวดติดตั้งอัตโนมัตินะคะ ออกมาถึงด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นมุมถนนเมนแล้วค่ะ แล้วก็ในส่วนของ terrace นะคะ terrace เนี่ยเราก็ทำหลังคานะคะ ให้เรียบร้อยติดตั้งไฟค่ะ นี่เป็นยังไงบ้างคะ terrace คือกว้างมากนะคะ แบบใครที่ชอบบ้านแบบไม่วุ่นวายนะคะ อยู่ถนนเมนค้าขายได้ แล้วก็ใกล้ห้างนะคะ เดินทางสะดวก ใกล้ตลาดใกล้วัด หลังนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ทางเรามีประเมินวงเงินให้ก่อนยื่นกู้ฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยใครนะคะที่อยากนัดชมบ้านแจ้งล่วงหน้า1วันนะคะ หรือแจ้งล่วงหน้าสัก 2-3 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรก็คือทักมาหาเราได้เลยในช่องทางท้ายคลิปนะคะ อยากจะซื้อบ้านนะคะ นึกถึงเราค่ะ บ้านดีบ้านสวยพร้อมอยู่ บ้านพร้อมอยู่ไม่ต้องรอสร้างค่ะ